สวัสดีครับจะมาทำปลาทูนึ่งสูตรแม่กลองฉบับแบบทำกินกันเองที่บ้านนะครับ เรามาเริ่มด้วยการนำปลาแช่ฟรีซนะครับเอามาแช่น้ำเปล่าแบบนี้นะครับ โดยเป็นสูตรย่อจากทำขายแบบเยอะๆนะครับเราก็ย่อเอามาทำกินที่บ้าน วันนี้เอาปลาแช่ฟรีซจากห้องเย็นมาจำนวน2กิโลนะครับ ก็ได้ประมาณ14ตัว เอามาแช่น้ำเปล่าทิ้งไว้รอจนเขาอ่อนตัวนะครับ พอปลาเริ่มอ่อนตัวครับเราก็จะมาควักไส้กันโดยเริ่มจากการเปิดเหงือกแบบนี้นะครับ เปิดให้กว้างเลยแล้วก็เอานิ้วเข้าไปจับเหงือกเขาออกมา แล้วดึงออกมาแบบนี้เลยครับผม สำหรับ ปลาที่สดนะครับเวลาที่เราควักไส้ออกมาแล้วเนี่ยไส้เขาจะออกมาเป็นพวงแบบนี้เลยครับแล้วก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าของไส้ ให้เราได้กลิ่นนะครับ พอเราควักเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ล้างทำความสะอาดเลือดออก ขั้นตอนต่อมาเป็นการเตรียมน้ำผสมน้ำสำหรับใช้แช่ปลาทูนะครับ เราใช้น้ำเปล่ากับเกลือสมุทรสำหรับเป็นส่วนผสม น้ำที่จะใช้แช่ปลานะครับเพื่อปรับสภาพของปลานะครับ เมื่อส่วนผสมเราพร้อมแล้วครับเราก็เอาปลาลงแช่ได้เลยโดยระยะเวลาของการแช่จะขึ้นอยู่กับขนาดของปลานะครับ พยายามให้ตัวปลาจมน้ำนะครับ แล้วเราก็พักปลาไว้ให้ได้เวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ เสร็จแล้วเรามาเตรียมน้ำสำหรับต้มปลาทูกันนะครับโดยเราจะใช้น้ำเปล่าครับแล้วก็เกลือเป็นส่วนผสมหลัก ช่วงแรกของการตั้งหม้อต้มน้ำนะครับในส่วนของการต้มน้ำเนี่ยครับเราจะใช้ไฟแรงเลยนะครับถ้าเป็นเตาแก๊สก็เปิดไฟให้แรงเลย เราจะใช้เตาแก๊สเตาฟืนหรือเตาไฟฟ้าก็ได้นะครับในการทำปลาทูนึ่งของเราเนี่ยครับ ในระหว่างที่เรารอให้น้ำก็เดือดนะครับเราก็จะมาเตรียมเข่งสำหรับหักคอลงเข่งนะครับมาดูเข่งของเรานะครับ วันนี้เราก็จะใช้เข่งพลาสติกเนาะ เนื่องจากว่าถ้าใช้เข่งไม้ไผ่เนี่ยจะดูไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ อยู่ทำที่บ้านก็ใช้เข่งพลาสติกแล้วกันเข่งพลาสติกเรามีสองสีนะ สีขาวกับสีเขาเรียกอะไรสีเนื้อไหม ออกสีน้ำตาลหน่อยแล้วกันสีขาวกับสีน้ำตาล วันนี้เราจะใช้เข่งพลาสติกสีขาวขนาด 6 นิ้วนะครับ สีน้ำตาลด้วย สำหรับขั้นตอนต่อมาคือการหักคอลงเข่งนะครับ โดยปลาทูแม่กลองเนี่ยครับจะมีอัตลักษณ์ตรงที่หน้างอคอหัก หักคอแล้วครับ ดูเป็นปลาทูแม่กลองขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วได้ทั้งหมดวันนี้ได้7เข่ง ปลาทูนึ่งก็จริงนะครับ แต่เราใช้การต้มเอานะ พอเราหักคอเสร็จแล้วครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนของการต้มปลาทูกันนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มีเตี่ยวอะครับ ก็เลยหาวิธีการดัดแปลงเอาด้วยการใช้เชือกฟางมาผูกไว้ให้เข่งเขาติดกันแบบนี้นะครับ ใช้แทนเตี่ยว เราต้องหาอะไรหนักๆมากดทับปลาไว้ให้จมน้ำนะครับ เขาจะได้สุกทั่วกัน พอถึงเวลาที่เรากำหนดแล้วครับ เราก็จะมาดูกันว่าปลาทูของเราเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของส่วนผสมและเวลาต่างๆ จะอยู่ในบทเรียนของเรานะครับสำหรับผู้ที่สนใจการเรียนการสอนทำปลาทูนึ่งสูตรแม่กลองสามารถติดต่อเราได้ทั้งทางข้อความและก็เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ การสอนของเรามีค่าใช้จ่ายนะครับ
เสร็จเรียบร้อยสำหรับปลาทูนึ่งของเรา7เข่ง ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณที่รับชมครับจากวรรณพรปลาทูนึ่งสวัสดีครับ